นี่ครับพี่น้องครับในชีวิตประจำวันนะพี่น้อง ขาดตัวใดเนี่ยครับ มื้อนี้วิชามารจะมาสมไอ้นี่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  สิ่งที่จำเป็นนะครับนะนี่นี่นี่ไอ้นี่นี่มาเบิ่งครับนี่ นี่ครับหม้อหุงข้าวนะครับนะ <laughs> นี่มีสองตัวครับนี่ซื้อมาได้บ่พอเดือนเนาะนี่นี่หรือว่านี่ หุงบ่พอสิบเทื่อเอง เสียแล้วครับนี่มาเบิ่งครับไฟบ่เข้านะครับนะไฟบ่เข้านี่ เนี่ยงานด่วนนะครับนะนี่เอามาต่อไปเพิ่นก่อนเนี่ยบ่มี อันนี้หม้อหุงข้าวหุงย่ำ ย่ำแรงนี่ครับนี่บ่มีครับนี่นี่ไฟบ่เข้านะครับเดี๋ยวเสียบให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ เนี่ย เนี่ยมิดเอ็มซิมเลยครับมันมันบ่มีไฟเข้านะครับนั่นนี่ นี่บ่มีไฟเข้าเลยครับเดี๋ยวลองเบิ่งนะครับนะ เอาสิ ใหม่ๆสินะครับนะพี่น้องนะหม้อใหม่ๆเนี่ย ฟิวขาด แท้แน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวมาไงพี่น้องเบิ่งครับเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนนะครับเนาะเอาโอเค นี่ครับมาเบิ่งครับนะเนี่ยมาไงเบิ่งสดๆเลยครับเนี่ยเอา ตอนหม้อหุงข้าวบาดนี้เอาเบิ่งเอาพี่น้องแม่นบ่ <laughs> เอาซอยกันครับเอา ซื้อดูโพดครับเนี่ยไป นี่ครับเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งแป๊บเดียวครับนี่เดี๋ยวเบิ่งเลยครับนี่วัดเบิ่งเลยครับ มันขายรีบ่ครับ ดีกว่าเขาซื้อไหมนะครับเนาะ หม้อหุงข้าวสิ่งที่จำเป็นนะครับนะพี่น้องนะในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวมาให้เบิ้งเลยครับนี่ ตัวนี้นะครับนะ นี่ นี่ครับนี่ถอดออกมามันจะเป็นลักษณะนี้นะครับนะ มัน ตัวนี้มันจะบังตาเขาไว้นะครับนะนี่มันมันจะมองไม่เห็นฟิวมันนะครับนะนี่นี่เขาต้องจับเบิ้งครับนี่ลูบๆเบิ้งนี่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 ครับนี่ ตัวนี้ละฟิวมันนี่นี่ครับนี่เป็นก้อนๆนี่ครับนี่นี่เป็นก้อนๆแข็งๆนี่แม่นละครับนี่ ฟิวมันละครับนี่ เดี๋ยวมาให้พี่น้องเบิ้งนะครับนะ นี่วัด มาแล้วก็วัดเบิ้งนะครับนะ เดี๋ยว มาเบิ้งเลยครับ นี่ โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ มาให้เบิ้งเลยครับนี่ ตัวไหนฟิวขาดครับตัวไม่เนี่ยมันอย่าไปตกใจมันครับนี่ ฟิวฟิวมันจะขาดนะครับนะ นี่ เดี๋ยวมาออกแป๊บนึงครับ นี่ครับนี่ครับนี่นี่นี่ตัวนี้แล้วครับนี่ คิดว่านะเดี๋ยวลองมึงก่อนเนี่ยลองเช็คเบิ้งครับนี่ ไอ้ตั้ง ให้มันห้องกิ้งกิ้งไว้นะครับนะ เนี่ย ตั้งให้มันห้องไว้ครับ เนี่ย นี่ครับ เหนียว นั่นแม่นี่ลีครับนี่ นี่ครับนี่ เนี่ยมัน ฟิวขาดนะครับนั่นนี่ โอ้ยเกือบไม่ได้ของใหม่เนาะบานนี่ นั่น นี่ครับมันห้องนะครับนั่นนี่จีเบิ้งนี่ครับนี่ฟิวขาดไอ้ดีครับนี่ เนี่ย นี่ครับพี่น้องครับนี่ นี่แค่นี้อย่าเพิ่งซื้อไม่นะครับนะ <laughs> มันเสียบ่หลายครับฟิวขาดเดี๋ยวไปซื้อได้แป๊บเดียวนี่ครับ นี่ นี่ครับ ฟิวขาดนะครับนั่นนี่เบิ่งใกล้ๆครับนี่ นี่มันห้องนะครับนั่นนี่ เนี่ยตัวนี้มันจะห้องนะครับนะนี่ นี่นี่ครับ เดี๋ยวมาจีเบื้องนี้ครับนี่หัวท้ายครับนี่ นี่ ฟิวขายเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับโอเคนะครับนะ เนี่ยทั้งสองตัวเลยครับนี่แม่นี่นี่นี่เนี่ยเห็นบ่นี่ สองตัวเลยครับ <laughs> เดี๋ยว เปลี่ยนฟิวไหมครับโอเคนะครับนะนี่ ใส่ได้แก้วก็เก่าครับวิชามารจบข่าว